ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft วาดรูปตามจินตนาการ ไปดูกันเลยว่าจะรอดไหมเนี่ย
โอ้โอดูสิคุณครูยกเวทใหญ่เลย
ฮะอะไรกันเนี่ย ว้าวคุณครูต้องแข็งแรงมากแน่ๆอู้กล้ามาแล้วนะครับอ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วสินี่ไงเป็นไงโชว์เท่ซะหน่อย <gasps> โอ้ my god เป็นลมเลยเอาละนักเรียนทุกคนตอนนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อยอย่าเถียงกัน
อะไรครับผมไม่ได้แข่งกันสักหน่อยแต่ว่าเจ้าหมูอุดอุดมันเป็นลม
ตื่นได้แล้วนายเอาล่ะนี่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนได้วาดรูปตามจินตนาการเอากระดานวาดรูปไปเลยเอาล่ะคุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ เอาแบบนี้ดีกว่า
ตลกดี
Hmm.
ว้าวฉันใช้เวทมนต์ตามภาษาฉันละกัน ส่วนฉันนะเหรอวาดอะไรดียังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ยดูเพื่อนๆสิโอ้ยตั้งใจชะมัด เอายังไงดีนะเอาแบบนี้แล้วกัน เอาล่ะนักเรียนทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะพร้อมหรือยัง
ครับผมพร้อมก็ได้
เอาแล้วครูเรียกเก็บผลงานแล้วนะ
โอ้ยอะไรอ่ะแป๊บเดียวเองไม่ถึงห้าวิเลยครับคุณครู
เอาแล้วคุณครูหิวข้าวน่ะรีบไปกินข้าวดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ต้องมาโชว์ผลงานก่อนซอมบี้
Hmm.
โอ้ ปิดทำไมอ่ะหน้าน่ะนะฮะเอาออกไปสิ <gasps> ว้าวดูซอมบี้ได้ว่าอะไรเนี่ย
<laughs> ตลกใช่ไหมครับ
ตลกบ้าเลยล่ะน่ากลัวชะมัดเลยแบบนี้ไม่ผ่านหรอกโอ้โห
ใช่ครับโอ้ย
โดนเต็มๆเลยบาชาคุณครูเอาละคนถัดไปนั่นก็คือสลามล่ะครับอ๋อใช่นะเซนายนั่นแหละ โอ้ นี่สลามทำไมนายฉันกล้าทำแบบนี้ อ๋อก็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 ผมคิดไม่ออกอะครับผมคิดได้เท่านี้ โอ้สลามจะรอดไหมทุกคนแบนแต่แตกไปแล้วจ้า คุณครูใจร้ายมากเลยอะฮะฮะอ๋อคุณครูครับคุณครู
เปลี่ยนไปอะครับ <laughs> ตลกเชียววัดเลยคุณครูตลกเชียววัดเลย
เกิดอะไรขึ้นกับหน้าฉันเนี่ยเอ้าอืมช่างกล้านะเจ้าสลามนี่ไม่เข็ดใช่ไหมเฮ้ย หัวร้อนแต่ตอนเที่ยงเลยจะเที่ยงอยู่แล้วเนี่ยคุณครูยิ่งหิวข้าวอยู่นะ เอาละคนถัดไปอย่าทำให้คุณครูหัวร้อนไปมากกว่านี้ล่ะ
ครับผมอุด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 
ไหนล่ะผลงานของนายน่ะ นี่ครับผลงานของผม โอ้ ก็อืม มันก็พอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า ทำไม โอ้ยคุณครูเป็นลมแล้วก็ตอนนี้วิญญาณออกจากร่างคุณครูเป็นที่เรียบร้อย โอ้คุณครูทำอะไรครับเนี่ยกลัวชะมัดเลยอย่าทำแบบนี้อีกนะครับผมหลอนอ่ะ โอ้ย เอาล่ะวิเทอร์ คุณครูครับ คุณครูต้องใส่แว่นนะครับ ภาพของผมมาแล้วคุณครูก็จะเห็นภาพมันออกมาเป็น โฟร์ ดี เลยครับโอ้ โฟร์ ดี เลยเหรอ ใช่ครับผม คุณครูตั้งใจดูดีๆนะครับ โอ้ มันเหมือนภาพในจินตนาการที่คุณครูอยากให้ทุกคนทำ โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันแกรนนี่ดิทำไมทำแบบนี้นะวิเทอร์เอ้า <laughs> ตลกแชวัดเลย <laughs> คุณครูหนีไปแล้ว คุณครูครับกลับมาได้แล้วครับ ทุกคนตอนนี้คุณครูวิ่งรอบโรงเรียนแล้วอะดูดิว่าคุณครูจะกลับมาทำอะไรวิเทอร์ เอ้าคุณครูครับไม่ครับอย่าทำผมแบบนั้นนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษให้อภัยผมผมไม่ทันแล้วคุณครูได้ทำลายวิเทอร์แล้วก็ทำลายรูปถ่ายเป็นเอรูปวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เอาละคนถัดไป skeleton เออผมผมยังไม่พร้อมเลยครับคุณครูครับไม่พร้อมเราต้องเจอลูกปืนนะถ้าไม่พร้อมนะโอ้ยคุณครูครับโอ้ยคุณครูอย่าใจร้ายสิครับนี่ครับลูกของผมเป็นไงครับเฟี้ยวใช่ไหมครับโคตรหล่อเลย อืมไม่รอดแน่ skeleton โอ้ย อาร์ ไอ พี skeleton เอาละทุกคน ตอนนี้ก็เหลือใครบ้างแล้วเนี่ย creeper แล้วกัน โอ้ผมแล้วครับคุณครู กลัวจังเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะโชว์เลย ไม่โชว์ไม่ได้ นี่รูปภาพของนาย โอ้ครับคุณครู มันคือความจินตนาการที่ลึกล้ำของผมนะคุณครูกว่าจะได้ภาพนี้ออกมา ผมต้องคิดแล้วคิดอีกครับ อ๋อแต่อย่างน้อยเธอก็คิดแล้วคิดอีก คุณครูก็ถือว่าให้เธอผ่านแล้วกัน แล้วก็ให้รางวัลเธอไปเลย A บวก โอ้ my god ทำแค่นี้ก็ได้ A บวกเลยเหรอโอ้ยไม่น่าคิดแล้ว ไม่น่าตั้งใจจะทำขนาดนั้นเลยอะโอ้ยอะไรกันเนี่ย นายแกรส อ๋อ นี่ครับผลงานของผม <gasps> โอ้ยแกรสนายทำอะไรมาเนี่ย มันแย่มากเลย เฮ้ยต่อไป Enderman <laughs> จบแล้วทุกคน คนพากย์ก็เหนื่อย คนดูก็เหนื่อยไปด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอ่อ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย